ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ได้รับอนุมัติจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ให้ทำการฝึกอบรมหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร รุ่นที่ สี่สิบสี่ มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห่วงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในพื้นที่รับผิดชอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร จำนวน สาม จังหวัด คือ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดอุทัยธานี จำนวน สี่สิบห้า นาย โดยมีหัวข้อการฝึกดังนี้ การฝึกบุคคลท่ามือเปล่า
รอดอเด็กไทยผมเกลียน ไปเรียนก็กอดรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร
การฝึกบุคคลท่าอาวุธ
รอดอเด็กดีทุกคน รอดออดทนถึงใจ พึ่งพาอาจคงไม่หวั่นไหว เรื่องภัยมีภัยเรารบ เพราะกูฝึก เยี่ยมและโหด หัวใจเราจะเกือบไม่ครบ เที่ยวเราฝึก ฮ่าแทบสลบ
การฝึกวิชาครูทหาร
ก็เลยดูพอ เราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะตรอม เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวๆยังไม่แฟน ใครจะเป็นนางเอกรอดอ
การเรียนวิชาแบบนักเรียนทหาร
เฝ้าแต่รอรอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง
การฝึกท่ากระบี่
เพราะกูฝึก
ศึกษาเรื่อง รอดอจิตอาสา และรอดอจิตสีขาว
จบหลักสูตรก็เลยดู
การเรียนวิชาสื่อสาร
การใช้งาน นะต่อไปการติดตั้งพร้อมกับใช้งานเลยนะครับ
เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมสาวสาวยังไม่แฟน ใครจะเป็นนาง
การเรียนหลักสูตรพิเศษ การฝึกยิงปืนทำนองรบ การฝึกยิงปืนทราบระยะ การฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง
โห หัวใจเราจนเกือบไม่ครบ เที่ยวเราฝึก แทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพอ
การทดสอบสมรรถภาพร่างกายของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร
ความรักรอดอคงมักจะตรอม เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อม สาวสาวยังไม่แฟน ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอ
การศึกษาดูงานหน่วยต้นสังกัด ณ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
เด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง เราจะยอมตั้งแต่เริ่มรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะตรอม เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธี
การศึกษาลักษณะงานของฝ่ายอำนวยการของทหาร
ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขา
ทำการฝึกภาคสนามณที่ตั้งปกติเขาเขียว ค่ายจิรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ และทำการฝึกภาคสนาม ณ ค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่ จังหวัดกาญจนบุรี
เพราะครูฝึก เยี่ยมและโหด หัวใจเราจนเกือบไม่ครบ เที่ยวเราฝึก
ทำให้ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรม มีวิชาความรู้ ระเบียบ แบบแผนเป็นอย่างดี สามารถนำไปใช้ปกครอง ดูแลนักศึกษาวิชาทหาร ในสถานศึกษาของตน เป็นผู้มีระเบียบ วินัย มีบุคลิกลักษณะเหมาะสม และเป็นผู้นำที่ดีได้
การฝึกอบรมตามหลักสูตร มีคณาจารย์จากสถานศึกษาวิชาทหารในพื้นที่รับผิดชอบ สาม จังหวัด เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สี่สิบห้า นาย บัดนี้การฝึกอบรมได้เสร็จสิ้นแล้ว มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมทั้งสิ้น สี่สิบห้า นาย เพื่อเป็นเกียรติ ขวัญและกำลังใจแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรม ขอเรียนเชิญรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ประดับเครื่องหมายผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และมอบวุฒิบัตรต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดการฝึกอบรมหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร รุ่นที่ สี่สิบสี่ ในความรับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ณ บัดนี้
นักศึกษาวิชาทหารรุ่นที่ สี่สิบสี่ มีความรู้สึกประทับใจกับภารกิจที่ครูฝึกมอบให้ ทั้งความ โหยหิว ทั้งความ อดทนอดกลั้น ทั้งความโมโห จากผู้บังคับบัญชา จากผู้ฝึก และก็จากเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกัน แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่การฝึกได้เสร็จสิ้น มีความสุขที่วันนี้ได้เดินทางมาถึง เป็นกำลังใจที่ดีในการฝึกงานต่อไป จะนำเอาวิชาทหารที่ได้รับไปใช้ในการดำเนินชีวิต และไปใช้ในการสั่งสอนลูกศิษย์ในลำดับต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาที่นี่ในครั้งแรกจนถึงวันนี้ค่ะความรู้สึกมัน มันแตกต่างกันสิ้นเชิงครั้งแรกที่มานี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนัก แต่ว่าการที่เราได้มาปรับการใช้ดำรงชีวิตบวกการเจอเพื่อนใหม่ๆที่สำคัญคือได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับการอบรมสั่งสอนวิชาจากครูฝึกที่นี่เป็นอย่างดีอะค่ะมันมีผลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับทั่วไปชีวิตประจำวันด้วย คือวันแรกอยากกลับบ้านมากแต่ว่าตอนนี้คือไม่อยากกลับนะคะแต่คือเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครถ้าเกิดเราตั้งใจทำเราต้องทำได้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรที่นักศึกษาผู้กับทหารทำไม่ได้ทำไม่ไหวและก็ทำไม่ทัน
ยี่สิบ มีนาคมขมขื่นนัก คุณครูสุดที่รักชักหวั่นไหว จากโรงเรียนเขียนใบลามาด้วยใจ เพื่อหวังได้วิชามาฝึกคน สถานีแรกแปลกใจนักไม่อยากสู้ แต่คุณครูต้องรู้ดูฝึกฝน วิชาทหารช่างเหนื่อยจริงล้านคำบ่น ครูต้องอดทน ฝนฝึกจำทำให้ดี ต้องขอบคุณครูฝึกทหารกล้า ผู้ประสาทวิชาสมศักดิ์ศรี ทั้งเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเข้าเต็มที ด้วยหน้าที่และความรู้ที่มีมา ขออำนาจคุณพระศรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตทั่วแดนดินถิ่นใต้หล้า ช่วยคุ้มครองครูฝึกดีของประชา ให้มีสุขกันทั่วหน้านิจนิรันดร์